เอาบัดนี้พี่หมอแคน ล่ำเกี่ยวพ่อปู่แม่ย่าเลาะหน้าห้านเฮากันจักหน่อย ปลาลาแก้มเจ้าปลาลา ปลาลาแก้มเจ้าปลาลา ฉันชื่อหมอลำธีระยาดาวสวัยนางแก้มปลาลา ปลาลาแก้มพ่อปู่ปลาลา ปลาลาแก้มแม่ยาปลาลามักบ่ยามักลูกไผ่บ่ยา แล้วโทรมาไลมาคันบ่ตีว่าสะไพเป็นหมอลำคันบ่ตีว่าสะไพเป็นหมอลำอำทำแก้มพ่อปู่อำทำอำทำแก้มแม่ยาอำทำแล้วอยากได้หมอลำเป็นสะไพบ่ยา อยากได้บ่เมียอยากได้หมอลำเป็นสะไพบ่ ราคามันละเงินทองของแต่งละบ่แพงปานใดสิบล้านบ่หลายมีบ่อายละมีบ่จักคนไปต้นโทรหาแอดไลน์คุยได้ไปยามบ้านละหินบ้องนำบ่ไปยามบ้านสาวหมอลำบ่พอตามยายใจดีกระโดด กระโดดสิบล้านบ่แพงแป้งแสงแก้มบ่ปูแป้งแสงแป้งแสงแก้มไม่หาแป้งแสง ค่าแต่งค่าดองมันไม้ บ่หลายบ่หลายสิบล้าน ซื้อบ้านไว้เป็นเรือนหอ บ่พอซอยออก เงินลำนะที่ซอยออกให้เงินลำมาได้สิเพิ่มใส่บัญชี ดีไหมล่ะดีไหมคุณปู่ ดีไหมล่ะดีไหมคุณย่าให้ทันทีบัญชีธนาคารให้ทันทีบัญชีธนาคารเงินสิบล้านนี่บ่หลายดอกนาพี่ระยะกับที่ซอยออกสิบล้านบ่หลายมีบ่อายละมีบ่ไว้สนมีจักคนละบ่นอทางนี้มีจักคนละบ่นอทางนี้มีจักคนละบ่นอโซนนี้มีจักคนละบ่นอทางพูน มีบ่อายมีบ่ บ่ตีละว่าหนุ่มว่าเท่า บ่ตีละว่าหนุ่มว่าเท่าขอเพียงเจ้าเป็นโสดแล้วมา